นะ
ระวังเด้อเอาอีกขึ้นแบบเปลี่ยนคาด
จริงๆระวังลืมมันเป็นคลัตช์อันนี้คือเบรกหลังใช่ไหม
เบรกหลัง
เบรกหลังแต่ถ้าเบรกหน้ามินี่นี่คว่ำเลยนะฮะทรงประมาณนี้โอ้โหแรง กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับดันโลล้านนานะครับตอนนี้ผมก็อยู่ใกล้บ้านผมนะครับก็อยู่ที่ร้านพี่บิ๊กนะครับที่แม่สูนนะครับอำเภอฝางนะครับนะพอดีก็ได้นัดกับพี่แกหลายรอบแล้วก็ผมมีติดถ่ายรถคันนี้นะครับรถแนวนี้นะสองรอบแต่ว่าส่งเจ้าของก่อนครับเจ้าของรีบไปแต่วันนี้เจ้าของเขากลับมาใส่ ดิสหลังดิสหน้าอีกครั้งนะครับก็เลยว่ามีโอกาสมาถ่ายนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับรถ ดัดแปลงหรือว่ารถสร้างนั่นเองครับที่สายใต้นะครับนิยมกันมากแต่ภาคเหนือน้อยมากนะครับแต่วันนี้มีทำที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วนะครับนะที่อำเภอฝางนะครับเดี๋ยวไปเจอกับพี่บิ๊กกันนะครับ โอเคครับพี่อ้าว <laughs> อยู่ไกลเลยครับ นะครับสวัสดีครับพี่
ครับผม
อยู่กับร้านพี่บิ๊กนะครับเดี๋ยวอ้อมทางนี้ก็ได้พี่นี่ ไปอยู่พี่บิ๊กนะครับ วันนี้มีรถแนวไหนพี่มานำเสนอ
อ๋อไอ้แนวรถถีบ
แนวรถถีบแนวจักรยานนะครับนะ
<laughs> ไม่ฮอ แนวรถถีบ
รถถีบภาคเหนือเนาะเชียงใหม่นะครับ
แม่นเขากำลัง บ้านเขากำลังได้อันนี้กันที่สามกันที่สี่ยังเป็นซากอยู่
ครับผม อ๋อนี่คันที่สี่เหรอพี่อ๋อนี่คันที่สี่เป็นซากนะครับ
<laughs> แม่นเพราะว่ารอกันนี้เสร็จกันนี้กำลังแล้ว
เดี๋ยว อ๋ออันนี้คันที่สามเนาะถ่ายไปสองคันละโอเค
แม่น ที่มาถ่ายมาตัน
โอเคนะครับติด ค้างถ่ายไปสองคันนะครับมานะครับนี่ นะครับเขาเรียกว่าแนวจักรยานนะพี่เนาะ
แม่น
จักรยานวางเครื่อง ผมเห็นคลิปใน
แนว
TikTok ที่ไหนพี่อินโดหรือว่ามาเลที่เขาเล่นกันหรือว่าไต้หวัน
แม่นอินโดมาเลยเล่นก่อน
ใช่ไหม
เยอะ
นะฮะ
เยอะเยอะเลยอะเฮากำลังตามหลังแม่
อ๋อกำลังตามหลังเพราะว่ามาเลเขาถ่ายก่อนเนาะมันก็เลยลามมาจากทางใต้เนาะพี่เนาะ
แม่น แม่น
ลามมาจากทางใต้นะครับทางพี่เอสโมโต้เนี่ยเขาถ่ายเยอะมาก
อะ แม่น
รถแนวนี้
อันนี้ก็หาใน TikTok แล้วเขาหาคนทำ แล้วเขาตามจนมาถึงนี่
อ๋อคือเป็นผู้ใหญ่บ้านเราไปดูใน
อ่า
TikTok
แม่นอันนี้คนอยู่ ห้องแวกสันไซ
อ๋อ
หารถกันแรกของเฮียตีนะกะ
อ๋อทำไปคันแรก
แม่นการที่บัตตัน
ซึ่ง <laughs> ไม่ทันถ่ายนะครับ
<laughs> แม่น
ก็ ยังไงดีคือที่นี่ผมไม่เห็นใครทำเนาะพี่บิ๊กน่าจะคนแรกๆเลยไหม
แม่น น่าจะแรกๆเลย
น่าจะแรกๆนะครับในแนวนี้นะเนาะ
แม่น แม่น
นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนี่ เป็นจักรยานที่โค้งแบบนี้คือมันมีสำเร็จมาหรือว่ายังไงพี่
ถ้าที่อื่นได้มีสำเร็จอยู่เมืองนอก
อ๋อ
บ้านเราก็เริ่มทำสำเร็จกันละ
เราเริ่มทำสำเร็จแต่นี่เป็นโครงไงพี่
แม่น อันนี้ท่อนล่างเป็นเดิม
อ๋อ
แล้วเรามาทำท่อนบน ทำท่อนหลัง
นี่อธิบายให้นะครับคือว่า มันเป็นโครงของเวฟ125ใช่ไหม
แม่น
โอ้โหอันนี้คือล้มทั้งคันเลย
แม่นตัดทิ้งอย่างเดียว
ตัดทิ้งอย่างเดียว
<laughs>
คือล้มนะครับอันนี้สังเกตนะครับเป็นโครงของ125เวฟ125นะครับ
แม่น
นะฮะแล้วก็เครื่องเป็น125สตาร์ทมืออีกด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ที่เห็นแปลกมาก็คอเดิมเนาะแต่ดามกลาง
แม่นเพราะว่าถ้าขึ้นไปมดกว่าบ้านเฮาถนนมันค่อยดีกว่ามันจะบ่าทนตะใด
อ๋ออันนี้ดามกลางแล้วก็วาง
รางเป็นถังน้ำมัน
ถังน้ำมันเหมือนเขาเลยเนาะแต่ตัวนี้เหมือนมันสร้างมันใหญ่ขึ้นเนาะ
แม่นถ้าใหญ่เกินก็กลัวมางามหมอ
อ๋อ
<laughs>
ทีนี้ผมว่ามันใหญ่ขึ้นนะแต่จักรยานที่อย่างช่อง PS ที่เขาถ่ายทางใต้มันจะเป็นเล็กๆหน่อยเนาะ
แม่น
อันนี้จุน้ำมันได้กี่ลิตรพี่เคยวัดไหม
น่าจะบ่เกินลิตรกึ่ง
ลิตรครึ่งนะครับนี่ร้านนี่โอ้โหลิตรครึ่งนี่ไกลเหมือนกันเนาะไปกิโลพี่ รถเดิมๆนี่ก็30มีแน่นอนเนาะ
ประมาณ 30-40 โลต้องมี
โอ้โหแล้วมันตันที่ไหนพี่ตันตรงนี้
แม่น ตื่นหัวตื่นใจ
อ๋อหัวท้ายนะครับตันตรงนี้ไม่ได้ลงมาตรงโค้งข้างล่างนี้นะครับ
แม่น <laughs> แม่น
แล้วข้างหลังนี่ทำไงต่อพี่
เราก็ทำตัวหูดาม
อ๋อหูดำโชค
รับโชค
เพราะว่า
แม่น
มาโชคคู่เนาะมันง่ายกว่าโชคเดียวไปหรือว่าไง
แม่น โชคเดียวก็ง่ายแต่โชคเดียวจะเป็นทรง
อ๋อไปอีกทรงหนึ่ง
แม่นถ้าโมอินโดโชคเดียวมันจะเป็นโมโนโชคมันจะมีอยู่ตรงกลาง
อ๋อ
มันจะเหมือนโมโนโชคมันจะเหมือนรถถีบไอ้ downhill อ่ะ
downhill
แต่อันนี้มันจะเหมือนไอ้ BMX
เหมือน BMX โช้คคู่ ก็ไม่ยุ่งยากเนาะแค่ทำข้างหลัง
แม่น
แล้วก็ swing arm นี่ก็เราก็ยึดจากของเดิมมาเลย
ครับจูของเดิม
ของเดิมเป็นของต้องอันนี้ยืดไหมพี่หรือว่าไง
เดิม
เดิม นะครับแต่เจ้าของเอาไปทำหนึ่งรอบแล้วอันนี้กลับมาทำใหม่ครั้งที่สอง
อย่า แม่น เจ้าของทำมาเป็นดำ แล้วก็บอกว่าเปลี่ยนใจอย่าทำที่หน้าที่หลังเลยเปลี่ยนเลยช้า
อ๋อเลยช้านะครับ เดี๋ยววัยรุ่นทำอะไรครับ มาทำอะไร เดี๋ยวรอสักพักเด้อรอกำ <laughs> ได้ครับ โอเคเดี๋ยวรอแป๊บนึง
อ๋อละไว้เหรอ
โอเคครับมาแล้วก็ชุดหน้าก็เป็นแผงคอแน่พี่เนาะ
แผงคอเดิมอันนี้
แผงคอเดิมอ๋อนี่รถ
คอรถถีบ
อ๋อแผงคอ BMX ใช่ไหม
แม่แล้วมาตัดเชื่อมต่อ
อ๋อตัดเชื่อมต่อใหม่นี่มีรอยตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่แฮนด์
แม่น
ถ่ายใน Shopee
เพราะว่า บ้านเฮามันบ่มีเครื่อง CNC
อ๋อ
ถ้ามี CNC ขึ้นชิ้นงานมาอย่างงามละ
อ๋อเนาะ
แต่บ้านเฮาไอ้ลูกทุ่งกำลังเริ่มทำอยู่
ครับลงตัวพี่ลงตัวเลย ดูแฮนด์พวกสวิตช์อะไรมีข้างบนหมดนะครับเนาะ นี่ปั๊ม อ๋อนี่เพิ่งสังเกตมีสองปั๊มนะครับนี่ตอนแรกก็ว่าดิดแต่ตัวว่าคลัตช์มือคลัตช์นะครับ
<laughs> แม่น คือเบรกเหมือนรถถีบไปเลย
นี่ เบรกเหมือนจักรยาน นี่ครับสองข้างนะครับตอนแรกเป็นดำนะพี่เนาะ
แม่นดำหน้าแล้วก็เบรกเท้าเบรกตีน
มาดูครับนี่ลูกค้าใส่ไปครับนี่ก็คือชุดหน้าดิสนะครับ
แม่นเว้ย
มีอะไรเสริมคือกระบอกโช้คแต่งเนาะพี่เนาะ
แม่นก็บอกโช้คชุดดีดลาซาด้าปกติ
อ๋อปกติทั่วไปนะครับแล้วดูมเราต้องใช้ของอะไรพี่
ดูมกับดูมย่อรถเวฟ125
อ๋อนี่ ดูมย่อเวฟ125นะครับยางนี่ก็เป็น
กึ่งวิบาก
อ๋อวิบากถึงวิบากขอบ17นะพี่เนาะ
<laughs> แม่น
โอ้โหลงตัวเลยนะฮะ แล้วก็มาดู ช่วงหลังชุดหลังนะครับ ที่บิ๊กก็บอกว่าเมื่อกี้ว่าใส่ดุมย่อมันสารซี่ยากนิดนึง
<laughs> แม่นครับ
คือมันยากไงพี่
ว่า บ้านเฮาเหมือนล่ำได้ใส่อะเฮาบ่เคยกำลังกำกู้แรกอยู่เลย
อ๋อ กำลังมาใส่เพราะว่าพี่บิ๊กเขาถนัดทางสายวิบากเนาะ
แม่น
วิบาก
รถเดิมวิบากอย่างพวกนี้ครับ
นี่วิบากนี่ถนัดเลยนี่รถสูตรได้หมด
ปูนข้างปูนเนี่ย
โอ้เยอะเยอะนะครับรถลีดก็ได้นะฮะนู่น นะฮะมาดูตรงนี้อีก นะครับก็อันนี้เป็นยกเซตเข้ามานะพี่เนาะ
แม่น ยกเซตไอ้
ก็
มุงไว้ของซิ่งทั่วไป
ของซิ่งทั่วไปนะครับยกเซตมาเลย โช้คหลังใช้ของ YS ตัวนี้ สูงเท่าไหร่พี่
300ซาวก็หา
320นะครับอ๋อนี่มีไม่ไฟมีด้วย
<laughs> แม่นไฟรถถีบ
มันขึ้นยังไงพี่เปิดแล้วขึ้นเลยเหรอหรือว่า
อันนี้เปิดจากรถถีบนะครับโค้ดเอาอะ
อ๋อตรงไหนกดตรงไหน
ก็ว่าเจ้าของมันตีแล้วก็ไปนะ
อ๋อเจ้าของติดแล้วไปไม่มีแถวนี้อ๋อเนี่ยนะ
<laughs>
อ๋อปลอดภัยเหมือนจักรยานนะครับนะโอเค
นี่ไปขี่ในห้องแวกมาได้
อ๋อเขาใช้ในโรงแวกคือเป็น
รถเสีย
บ้านเราคนจีนเยอะๆเนาะ
ครับ
นะครับทำสวนส้มทำอะไรเงี้ย
ส่วนมากคนมีอายุทำวัยรุ่นบ่า
40-50 เนาะพี่เนาะ
มันทำมาได้ครับเพราะมันใช้งบเยอะงบเยอะมาก
งบเยอะนะครับโอเคเบาะก็เบาะจักรยานนะพี่
บอไออันนี้ดีหน่อยบอรถไฟฟ้า
อ๋อเบาะรถไฟฟ้ามีสปริงข้างหลังซับ
แม่น ถ้ารถบอรถทีไปเต็มแข็งเจ็บก้น
อ๋อเจ็บตูดแล้วอันนี้คือขึ้นเราก็ทำขึ้นมาใช่ไหม
แม่นแล้วก็เอาแอนรถทีบแล้วก็เอามาเชื่อมต่อ
อ๋อนี่เราขึ้นมาจากนี้เลยใช่ไหมพี่อ๋อนี่
แม่น
ขึ้นมานะครับ นี่แล้วก็
มันอยู่ที่ความชอบแต่ละกันมันเหมือนกันเจ้าของมันต่างกัน
อยู่ที่ความชอบนะทำแต่ละคัน 3-4 คันนี่ไม่เหมือนกันสักคัน
<laughs> เหมือน
ไม่เหมือนเนาะ
การ ที่สองกับยางใหญ่
อ๋อ
ยางอย่างบิ๊กฟุตเนี่ยการแรกเอารถทีมาแปะ
เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปพี่มีรูปใช่ไหม
มีเดียวส่งให้
เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะฮะนะแล้วก็ตัวแบตตัวนี้นะครับผมมาสังเกตนะครับเป็นเครื่องของ125ตัว S นะพี่เนาะ
แม่นตัวเอ็ด
นะครับก็ตัว S เนี่ยคือมันจะเกะกะในเรื่องแผงชาร์จนิดนึง
ว่าหมูจะไปเก็บไว้ไหนละ
ถ้าเป็นตัว R นี่หาเก็บง่ายเนาะทำหม้อไว้ตรงนี้ก็ได้เนาะ
แม่น
อันนี้เราก็ยึดแบบเนี้ยก็ไม่ได้แบบ
แต่ถ้าหากจริงอย่าเอางานไม่นะเอาเป็นสตาร์ตีน
ด้านเท้า
แม่นแล้วเป็นเครื่องดีมร้อยมันก็จะโล่งไปเลย
อ๋อโล่งๆเลย
แม่นจะมีกองแค่ใบเดียว
อ๋อแต่นี่มันสะใจกว่าไงพี่เนาะสตาร์ทมือแล้วก็125ด้วย
แม่น แม่นแล้วคนขี่มีอายุปุ๊บก็สตาร์ทมือสบายกว่า
อ๋อใช่ใช่ใช่และอันนี้คือกล่องเสริมขึ้นมา
แม่น
กล่องแบตนะครับ
กองแบต
เสริมขึ้นมาไว้ตรงนี้นะครับก็
แม่น
น่าจะพอดีที่สุดแล้วนะพี่เนาะบังโคลนด้วยเนาะ
แม่น แม่น
มันหาไว้ไม่ได้ครับมันเป็นโครงเปลือยนะครับนะตรงนี้เราก็หาที่ยึดเนี่ยครับพี่บิ๊กแกจะไว้ที่ไม่รกที่สุดแล้วเนาะไว้
แม่นพยายามให้ท่อนบน
ที่มันพอดีที่สุด
โล่ง โล่งนั่งที่สุดนะ
ใจจริงผมมีอีกแนวหนึ่งนะแบบพี่ปิดแบบเนี้ยแล้วใส่น้ำมันเต็มนะ
อ๋อ
จะได้ไหม แล้วมาดูฝั่งนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่ง ก็ น่าจะไม่มีอะไรเนาะมีฝั่งสเตอร์นะครับสเตอร์ที่ใช้ยังไงพี่
แม่น ใส่14 30 34
14 34
แม่น เอาต้นแล้วก็เอากลางๆ
ต้นกลางๆก็คือเครื่องเดิมนะพี่ทำอะไรเพิ่มไหม
แม่นเครื่องเดิมฟิตใหม่ไปเลยครับตอนแรกแกว่าเครื่องดี ติดมาควัน <laughs> เลยได้หรือทำเครื่องใหม่แหม เปลี่ยนคาบูแหมคาบูก็เสีย
อ๋อ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวลองสตาร์ทหน่อยหน่อยนะพี่เดี๋ยวฟังเครื่องหน่อย อ๋อนี่สตาร์ทมือนะครับ คว้านเครื่องใหม่ฟิตใหม่ นะฮะ โอ้โห จริงๆมันก็เราพูดถึงเดี๋ยวปิดตรงไหนอ๋อปิดตรงนั้น เราพูดถึงจริงๆมันเป็นของเล่นวัยเด็กของหลายๆคนเนาะ
แม่นมันแบบนี้มันกำลังมาฮิตกับไอ้หมู่อินโด
อ่า
หมู่ต่างเมืองนอกแล้วก็มาต่างใต้ก่อน
ครับ
แล้วบ้านเขาเล่นเริ่มเล่น TikTok เขาไปเห็น
อ่า
เลยโอ้เท่ดีอยากวันเดียวนี้มันมีใครขี่ถ้าขี่ก่อนมีก็มีคนดูเยอะ
แล้ว อ๋อทำก่อนเนาะ
ใครก็อยากเป็นเบอร์หนึ่งอ่ะ
ใช่ใช่ อันนี้มันขี่มันขี่ง่ายคือจะเป็นเจ้าของสวนส้มเขาจะไปกันเพราะว่ามันขี่เที่ยวในสวนอะไรได้
แม่ ขี่ในสวน
แล้วยังมีแบบสกูตเตอร์ที่ยืน
แม่น
แล้วก็มีมานานเนาะ
แม่สกูตเตอร์ยืนมีเมินแล้วก็หาแล้วบ้านเรามันบะเตะเล่นกันบะเตะ
อ่า อ่าใช่เล่นไม่จริงนะเล่นปุ๊บไม่มีเพื่อนขี่ก็
เออ แม่น
จอดเก็บเลย
มันเหมือนรถลีดอะทุกคนมีนะแต่ทุกคนไม่อยากขี่ด้วยกันแต่ยังแปลก
อ่า อ่า นะฮะมันต้องตั้งจุดกลุ่มมันพูดยากเนาะ
แม่น
หลายคนจากต่างพื้นที่ครับมันหลายคน
แม่น เดี๋ยวมันจะขิงกันมาได้
<laughs> นะฮะอันนี้ก็สวยนะครับพี่ลองขี่ให้ดูได้ไหม
ขี่เลย
ให้ผมขี่เหรอ
เออ
เดี๋ยวผมลองขี่
ก็ยังไม่ได้ขี่เลย
พี่ยังไม่ได้ขี่เหรอเดี๋ยวลองเอาลงให้ผมสักนิดนึง
เออ
เดี๋ยวผมเอาหมวกมาเดี๋ยวใส่ตอนขี่ตรงหมวกนะครับ เดี๋ยวผมจะขี่วนแถวนี้ให้ดูทรง นะ
ระวังเด้อเอาอีกขึ้นแบบเปลี่ยนคาด
จริงๆระวังลืมมาเป็นคลัตช์อันนี้คือเบรกหลังใช่ไหม
เบรกหลัง
เบรกหลังแต่ถ้าเบรกหน้ามินี่นี่คว่ำเลยนะ เดี๋ยวฝากพี่ถือกล้องหน่อยพี่ ถ้ามันดับติ๊กหน้าจอครั้งเดียว
อ่า
เดี๋ยวผมให้ขี่ดูทรงเฉยๆ นี่ฮะทรงก็จะประมาณนี้นะครับ โหนุ่ม แล้วเบาะแบบเนาะเหมาะกับผู้สูงอายุนะ
แม่น บอกมันนุ่มเหรอ ถ้าบอกแล้วทีนี่เจ็บปะท้อ
ใช่ อ๋อมันซับโชคด้วยแล้วซับก้นด้วยนะ
แม่น ว่าอย่างที่ว่าคือโชคใจดีหน่อยใจไว้เอ็ดเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวนะสตาร์ทตรงนี้เอ้ยเปิดตรงไหนพี่
กดปุ่มบนออกเลยสตาร์ท
อ๋อ อ๋อ เนี่ยกลัวจะงงตรงนี้เพราะว่าตัวเองขี่รถคลัตช์ตลอด
แม่น
นิ้วเดียวก็อยู่น้อยๆนี่
แม่น
ไปแล้วครับดูทรงครับ ฮะทรงประมาณนี้โอ้โห โอ้โหแรง <laughs> โอ้โหแรงด้วยนะฮะ โอ้ประมาณนี้เดี๋ยวใส่หมวกกันน็อกขี่ให้อีกทีหนึ่งนะครับ โอ้โห ทรงประมาณนี้ แต่พี่ลองผมลองขี่ละ มันดึงพี่มันดึงแล้วมันจะตก
เออมันใช้ความคุ้นเคยหน่อย
ต้องคุ้นเคยหน่อยฮะ
แม่น
นะถ้าเบาะมีข้างหลังอีกนิดนึงเนี่ยไม่ตก
แม่น
<laughs> แต่นี่ผมขี่ดึงนะมันดึงครับรถมัน
แม่นรถมันเบา
รถมันเบา
เบามันแทบจะเรืออย่างละ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวผมลองสรุปไปพี่ มันงบเท่าไหร่พี่ประมาณนี้
ตอนนี้น่าจะรวมชุดวันนี้น่าจะอยู่ประมาณ 25,000น่าจะมี
25,000นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นสตาร์ทมือด้วยแพง
แม่น แม่นอันนี้เครื่องกระพงเจ้าเป็นเอาไหม
คือถ้า อ๋อเครื่องเอาโครงออกมาอีกต่างหาก
แม่น แม่นนอกนั้นเขาซ้อใส่เฮ้อ แล้วก็ชุดปั๊มชุดอย่างเจ้ามันซ้อมาพ่องเนี่ยแล้วแต่ความชอบพวกเนี้ย
อ๋อ คืออันนี้รว
น่าจะ
มชุดดำเลยไหมหรือว่ารวมทั้งหมด
ชุดดำมันก็มามีอย่างกำลังขึ้นตั้งหลังได้ไปได้
อ๋อ
น่าอยู่25,000 30,000นะ
25,000 30,000รวมเครื่องท่ออะไรอีกนะฮะนะ
แม่นเพราะมันได้ไอตัวนี้มันโดนฟีดเครื่องถ้าบอกฟีดเครื่องเนี่ยอยู่ประมาณ25,000
ก็ลองดู อ๋อมีทำ
แม่นฟีดเครื่องคาบู
ตุ๊ก
ไอ้มันนี้ก็โตไป3,000นู่นละ
โอ้โหประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเห็นแบบนี้ไม่ใช่ถูกๆนะ
<laughs>
อย่าว่าถูกนะครับนะ ก็มันก็ตามความจริงเนาะของแต่งของอะไรก็ค่ามือตามความจริงเลยนะครับ
แม่น แม่น คิดพอใน ดูใน Lazada ได้เลย อะไรมันก็มีหันละ
ครับ ก็เดี๋ยวผมฝากร้านนะครับอยู่ที่แม่สูนเนาะพี่บิ๊กนะครับอำเภอฝาง
แม่น
ครับถ้าใครอยากติดต่อหรือว่าอยากทำรถแนวนี้นะครับผมจะทิ้งเฟซไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ลิงก์
แม่นแต่ใจเวลาหน่อย
ใช้เวลาหน่อยเพราะว่าตามคิวงาน
เพราะว่าทำรถเดิมด้วย
ฮะทำรถเดิมด้วย
แม่นถ้ารถนี้ก็ทำเวลาว่าง
นะ ฮะ ถ้าคร่าวๆพี่กี่เดือนคร่าวๆเดือนไวอยู่นะผมว่าวันเดือนนี่ไวนะ
ให้ประมาณเดือนนะ ประมาณเดือนบ่เกินเดือนเกิน
อ๋อฮะ
คือแบบจ้าสุดๆแล้วงานหน้าร้านเยอะเลยนะเพราะว่าพ่อมาช่วย
ครับ อ๋อมีพ่อมาช่วยด้วย
ถ้าผมมีงานแข่งรถเถอะ
นะ มีติดงานแข่งรถวิบากด้วยนะครับบางทีแล้วก็
เออ
ธุระอื่นด้วยนะครับนะ
แม่น
ประมาณเดือน2เดือนคร่าวๆนะครับถ้าคิวรถไม่เยอะนะครับ
ครับ แม่นไวสุดเดือนช้าสุดบ่เกิน2
ไ
เดือน
วสุด1 เดือน นะก็ประมาณนี้ใครที่ดูนะครับหรือว่าสนใจก็สามารถติดต่อได้ทางพี่บิ๊กได้เลยนะครับแนวนี้
ก็ แม่น ถ้าแบบบ่เปลี่ยนนะการนี้แบบมันเปลี่ยนมันเลยจ้า
เอาเลยช้าหน่อย ก็ทำตามสั่งนะพี่เนาะ
ทำมาเป็นคันละแอมเอิมเป็นเดิมทำเดิมมาเปิดเปลี่ยนทำมาเปลี่ยน <laughs> จ้าหน่อยแต่เปิดต้องเปิดทับได้ว่าจ้ากับบ่เป็นยัง
ใช่ อ๋อได้โอเคก็ประมาณนี้เนาะทำรถเนาะ
แหมอันนี้เจ้าปจะเอามาเอาแต่ว่าเห็นพูดกันนะ
ปกติครับ อ๋อจะ
เลยท้องมาถ่ายก่อนไง
อ๋อได้ก็
สองการแพทย์ไง <laughs> จะห้อง
<laughs> เลยวันนี้เรียกทุกทีนี่เจ้าของมาเอาตลอดนะครับมาไม่ทันนะครับ
แม่ เจ้าของมันเห่อหรอกแค่อยากเอาไปขี่โชว์แล้วอย่า
ใช่ใช่ใช่ ครับประมาณนี้นะครับแนวนี้สนใจติดต่อได้นะครับเชียงใหม่ผมยังเห็นที่แรกๆนะครับที่ทำแบบ เนียบๆขนาดนี้เลยนะครับนะ
เนาะ เปิ้นอาจจะทำละแต่เปิ้นไม่ได้ถ่าย
ไม่ได้ถ่ายก็มี
แต่เฮาทำเฮาถ่ายเพราะว่าผมทำมาเมินแล้วเหรอการแรกมันบัจี้มันบัตานไง
นะครับ ทำนานแล้วครับทำตั้งแต่ปีก่อนแล้วเนาะ
แม่น
ช่วงกระแสมาต้นๆแล้วเนาะประมาณนั้นจริงก็ทำได้หมดที่พี่คุยนะครับเพราะว่า
แม่นเนี่ย <laughs>
ทำได้หมดแหละนะครับอยู่ที่เขาจะทำเขาจะให้เราทำแบบไหนอะไรประมาณนี้
แม่น
โอเคก็ขอบคุณมากพี่เดี๋ยวผมลองขี่ให้ทุกคนดูก่อนใส่
ได้ใส่หมวกกันน็อกวิ่งเลย
หมวก โอเคครับ โอเคครับขอบคุณครับพี่
ครับ
โอเคครับตัดมาอีกกล้องนึงครับเดี๋ยวผมจะลองขี่ในหมวกกันน็อกให้ดูนะครับการขี่ไกลๆนะครับทรงรถก็จะประมาณนี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับนะเบรกมันอยู่ข้าง อยู่มือซ้ายเนี่ยนะครับเบรกไม่ได้อยู่ตรงเท้านะครับนะก็ใส่ตรงนี้เลยเหมือนจักรยานเดะนะครับก็ทำใน ทรงจักรยานที่สุดและข้อดีของตัวนี้นะครับอย่างที่เราได้คุยไป ก่อนหน้าคลิปนะครับมันเป็นโครงของเวฟ125นะครับซึ่งผมคิดว่าเนี่ยมันแข็งแรงมากๆนะครับนะถ้าโครงสร้างดูมันจะแบบเบาๆเล็กๆนะฮะแต่ตัวนี้เรามันโครงมอไซค์โดยตรงเลยฮะก็น้ำหนักก็ถือว่าโอเคครับสมดุลกับรถนะครับขี่ไวก็น่าจะไม่สั่นอะไรมากนะครับนะเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันนะครับปุ่มสวิตช์จะอยู่ตรงนี้นะครับกด1ครั้งนะครับ off run นะฮะ แล้วก็ติดเลยนะครับ ลืมอีกแล้วนึกว่ากำคลัตช์ นะครับลองขี่สัก run หนึ่งนะฮะตอนแรกว่าจะลอง top speed เลย <laughs> แต่พี่บิ๊กบอกว่าเครื่องเพิ่งขวานนะครับขี่เบาๆพอ นะครับนะไอเบรกมันอยู่ตรงเนี้ยบางทีเราจะงงเป็นคัดนะครับแล้วก็เท้าผมเนี่ยเราจะ <laughs> แบบเบรกมันโล่งๆมันหายเราไม่ชินนะฮะ เดี๋ยวเราต้องพยายามเบรกเบรกหลังตรงนี้ใช่ไหมใช่ใช่ใช่นะฮะขี่ไป อ๋อนะครับไป โอ้โห แจ๋วเลยฮะ นะฮะต้องพยายามชินๆหน่อยนะฮะเบรกอยู่ข้างหลัง อ๋อ ก็ขี่แบบสบายนะครับถ้าพี่ๆคนไหนหรือว่า นะครับเพื่อนๆคนไหนอยากจะทำนะครับก็ติดต่อพี่บิ๊กได้นะครับนะครับมันเป็นรถแบบรถสร้างนะครับเนาะ ในทรงจักรยานนะครับ ง่ายๆสตาร์ทมือด้วยถ้าเป็นสตาร์ทมือจะสะดวกสบายมาก อ๋อเดี๋ยวยางนี่รอขึ้นขอบนะครับเดี๋ยวนะ สั่นนิดๆโอเคนั่งสบายนะครับแต่เบาะนี่มันเอ็นมาข้างหลังนิดนึงนะครับกลัวตกเหมือนกันนะครับเบาะมันขยับได้นะครับ นะแต่เขาใช้นะเขาผู้ใหญ่เขาใช้นะเขาไม่ขี่ไวครับเขาขี่ใน โรงงานนะครับโรงแว็กอะไรพวกเนี้ยฮะนะ เกียร์4แล้วฮะวิ่งครับประมาณอยู่ที่60ฮะโอ้มันไปได้ถึง100นะฮะนะ ไปได้เรื่อยๆเลย อ๋อ ไปได้เหมือนรถปกติอะเอาง่ายๆคือทรงรถมันคือรถเวฟ125นี่เองอะแต่คือเราเปลี่ยน รูปลักษณ์มันเป็น รถ BMX ไงฮะนะรถจักรยานอะไรพวกนี้นะครับถามว่าปล่อยมืออะไรได้ไหม ปล่อยได้ครับ ปล่อยได้ครับนิ่งนะฮะนี่คือ ความดีของมันนะฮะคือศูนย์ตรงคือมันอ้างอิงมาจากโครงเดิมอยู่แล้วนะครับ นะนี่คือเบรกปุ๊บกำแหม อย่าเป็นล็อกเยอะนะฮะ <laughs> ขี่ดิสนี่คือ ต้องมีความคุ้นชินนิดนึงนะครับเพราะว่าดิสมันล็อกได้นะครับแต่ถ้าเป็นดัมก็ถ้าสำหรับคนแก่เลยขี่สบายเลยแต่ถ้าดิสนี่แบบออกทรงวัยรุ่นนิดนึงนะฮะ นะก็ผมก็จะพยายามมาถ่ายรถหลายๆแนวนะครับให้ทุกคนได้รับชมนะครับก็จะพยายามมาถ่ายลงเพจนะครับ นะ เนี่ยขี่สบาย นั่งนุ่ม ชิวๆเลยฮะ นี่ เนี่ยฮะ ชิวๆสบายๆ นะครับ ก็อยู่ที่คนที่ชอบนะครับจริงๆผมก็อยากทำเหมือนกันนะ <laughs> แต่ผมทำรถเยอะแล้วไง <laughs> เดี๋ยวเงินจะไม่พอกินนะครับนะโอเคประมาณนี้นะครับทุกคนก็ ถือว่าโช้คอะไรช่วงล่างอะไรดีหมดเลยนะฮะ ใช้ได้เลยนะครับ นะถึงร้านเรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทางร้านพี่บิ๊กมากนะครับที่ ให้รีวิวรถนะครับนะทรงนี้ใครอยากได้ก็จัดได้เลยนะครับ นะงบอยู่ที่ 2-3 หมื่นนะครับแล้วแต่ทรงนะแล้วแต่อุปกรณ์แต่ละอย่างด้วยครับหรือว่ามันจะมีใช้ของเดิมอะไรมันก็ใช้ได้นะครับนะ ก็อยู่ที่ตัวของเจ้าของนะครับคนที่ต้องการนะครับอันนี้เขาอยากได้ทรงแบบนี้ก็ทรงแบบนี้เลยนะครับปิดเครื่องก่อน นะฮะ นี่ก็สนใจได้ครับเชียงใหม่เรามีทำแล้วนะครับรถแนวนี้นะครับสนใจก็ติดต่อที่เฟซพี่บิ๊กส่วนตัวได้หรือว่าเพจดันโลล้านนาก็ได้ครับโอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ